ก็ขอสวัสดีปีใหม่น้องๆชาว32 December กันทุกคนด้วยนะ ปีใหม่นี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สมปรารถนาสิ่งที่หวังไว้กันทุกคนด้วยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับคือผมเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าลง part 1ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาลง part 2แล้วก็อาจจะมี part ท้ายเป็น part ที่3นั่นเองนะ
อุ้ย เปิดหมด เปิดหมด เรียบร้อย คนดูมัน bug เหมือน EP ที่แล้วอีกนะครับ ก็คือไฟหน้าบ้านเราเนี่ยมันจะติดตลอดเวลาเลยนะ พอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันอธิบายเลย ขนาดผมปิดสวิตช์ไฟแล้วนะ มันยังแบบยังใช้พลังงานอยู่เลย โอเค วันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างนะตื่นเช้าอันสดใสนะครับ เราต้องกินข้าวก่อนนะ <laughs> ไม่กินข้าวนี่มันจะอยู่ไม่ได้เอานะ จากนั้นเราก็จะเข้าไปในป่านะ วันนี้เราจะไปกางน้ำกันนั่นเองนะครับน้องๆ อากาศดีๆ ที่นี่ที่เดียว ที่ไหนไม่รู้ ผม อุ้ยโอ้ไฟสว่างขนาดนั้นเลยเหรอวะ เนี่ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไอ้นุ่ม อย่าหลอกอย่าเอ้ยนี่ไงเราเจอน้ำแล้วคนดู ว้ายเจอง่ายจังเลย เรียบร้อย นี่ไงโอ้โหแบบเอาจริงนะน้องๆผมไม่ได้ตั้งใจจะโกงนะเว้ยมันเป็นบั๊กของเกมจริงๆ เพราะว่าเกมตัวนี้เนี่ยยังเป็น test beta อยู่นั่นเองนะครับ คือแบบแสงโคตรสว่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับว่าตัว เฮ้ยทำไมคอมอ๋อเราปิดไฟนี่เราลืม ผมก็ลืมเฉยเลย โอเคเราเปิดสวิตช์ไฟอ่ะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบ มันบั๊กจริงนะเนี่ยคนดู โอเคเปิดกัน เพราะว่าเราจะใช้ตัวคอมพิวเตอร์ในการซื้อของนั่นเองนะครับ My Farm App โอเค ผมจะลองดู My Farm App อ่ะ ผมไม่ได้ install อะไรไว้เลยเหรอ อันนี้คือ confirm โอเค อุ้ย เอ้าทำไมแล้วคนดู เมื่อกี้ผมแบบ ไปกดเหมือนโปรโมชั่นอะไรสักอย่างนะ เขาบอกว่า ฮะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ อุ้ย airdrop <laughs> มี airdrop ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ คืออะไรวะ อ๋อ คือเราจะขายสัตว์ได้ ก็คือแบบปล่อยน้องไปอย่างเงี้ยเหรอ ว่ะเฮ้ยน่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาน้องปีโป้มานะครับ น้องปีโป้พ่อไม่อยากให้ลูกอ้าวน้องไห้เฮ้ย โอเคน้องปีโป้มานี่ไหม ลูกต้องไปแล้วนะพ่อไม่อยากให้ลูกอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวลูกไม่เดี๋ยวลูกอะไร โอเค confirm ก็คือเหมือนเราจะต้องช่วยขัดนะ ไปเลยลูกแล้วเจอกันใหม่นะ <laughs> bye bye ลูก ผมอยู่คนเดียวแล้วนี่ก็คือเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการยืนยันคำขอของผู้ชายอะไรผู้ขายอะไรนะแบบมีส่งไอ้ตัวโดรนมาเพื่อมาเก็บตัวสัตว์นั่นเองนะจะส่งให้ฟรีทุก2 วันนะ ก็คือเราก็แบบเป็นคนประมาณว่าเราช่วยสัตว์แล้วก็ แบบเหมือนย้ายออกไปจากที่นี่นั่นเองนะแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วตัวเกมนี้เนี่ยมันเอาสัตว์ ไปทำอะไร <laughs> แต่ที่แน่มันอยู่กับเราได้โคตรหลอนเลย โอเคเป็นเวลาบ่าย 3นะครับ เออว่ะผมอยากซื้ออันนั้นเพิ่มอ่ะคนดูผมอยากซื้อตัว บัวฝักน้ำอ่ะน้ำฝักบัวไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรนะบัวรดน้ำบัวฝักน้ำอะไรโอ้บัวรดน้ำเอามาสัก2 อันเลย เรียบร้อยบัวฝักน้ำบัวฝักน้ำบัวรดน้ำบัวฝักน้ำอะไรอ่ะ เอามา เอามา จากนั้นเราก็จะลด แล้วเราก็จะกินผลผลิตยาวๆนะครับพอกินเดอะเกนมีอยู่4 ต้น <laughs> กินยังไงหมดเนี่ย5 ต้นเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราต้องรอผลผลิตโตนี่นะเฮ้ยแต่กี่โมงแล้ว กี่โมงวะ โอเค ผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดสวิตช์ไฟแล้วแหละ เฮ้ยพอเปิดปุ๊บสว่างเลย วันนี้เนี่ยเราไม่ต้องภาวะพะวงด้านหน้าแล้วนะเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยสวิตช์ไฟมันบั๊กนั่นเองนะแต่ผมก็บอกน้องๆกันรอบที่2เลยนะครับว่าตัวสวิตช์ไฟที่มันบั๊กเนี่ยเพราะว่ามันยังเป็นช่วงทดลองอยู่นั่นเองนะคือมันไม่ได้แบบเป็นเกมตัวเต็มนะครับถ้าผมเล่นเกมนี้แล้วน้องๆชอบเดี๋ยวก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้คลิปตัวเต็มมาเล่นนะแต่ว่าไอ้ไม้ตรงนี้เราพังแล้วนี่ใช่ไหม เออว่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเอาไม้หลังบ้านเรามาก่อนดีกว่า อ๋อไม้เราเยอะอยู่นะออกไม้ครับผมมันช่างไม้นะโอ้โห นี่ช่างไม้ช่างไม้ เรียบร้อยเราไปขนไม้ไปก่อนดีไหม <laughs> เราไปขนไม้ไปก่อนดีกว่ามันจะได้แบบใช้ชีวิตอยู่ง่ายๆหน่อย วางไว้เลยนี่ตรงไหนพังพร้อมตอกตรงไหนพังพร้อมช่วย เนี่ยเราก็ไม่ออกตรงแบบพูดมากแล้วไง พี่ผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรวะ แบบมันแอบหลอนอยู่นะเข้ามาในบ้านแล้วแบบเจออะไรอย่างเงี้ยโอเคจากนั้นผมก็จะมาทำการแบบเก็บของรอนะ เก็บของรอไม่มีอะไรทำไงว่างไง แล้วตอนเช้าๆไม่ทำนะทำตอนกลางคืน <laughs> ดีจริงๆ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะไปเราเก็บอาหาร อ๋อเรามีอาหารกินเยอะเลยอันเนี้ย อันนั้นเราก็รดน้ำครับผม โอเคเรียบร้อยน้องๆ น้องๆก็อย่าไปบอกใครนะครับว่า ตอนนี้มันจะกี่โมงแล้วนะ มองไม่เห็นนะโอ้ย5 ทุ่มแล้วเหรอ5 ทุ่มก็ได้อยู่นะ5 ทุ่มก็ได้อยู่นะ อุ้ยมา เปิดสองทางเปิดสองทางไอ้ อุ้ยมาเยอะนะเนี่ยวันนี้เนี่ย ไม่หวั่นแม้วันมามาก นี่ไม่หวั่นไม่หวั่นแม้วันมามาก ตึงตึงตึง เฮ้ยคนดูโอ้โห เฮ้ยเหมือนรอบนี้จะมาด้านขวาบ่อยนะ เออเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้ว นี่มาดีมาดีมาดี โอ้ ผมนี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะอี อุ้ยอุ้ยทำไมด้านขวามันดูเหมือนไม่สว่างเฮ้ยอะไรอะ อุ้ย ไปมาอีกแล้ว นี่ก็มาดิจานโอ้โหรอบนี้แบบกองเกลือน้องๆไม่ต้องกลัวนะอยู่กับพี่พีทปลอดภัยนะครับ โอ้บอกเลยบ้านใครมีผีเนี่ยเรียกพี่ เฮ้ยอย่านะ เออ บอกเลยว่าบ้านน้องๆใครมีผีเดี๋ยวเรียกพี่พีทได้เลยนะพี่พีทพร้อมปราบนะเราเล่นนะเราเล่นอย่าเรียกนะครับผมก็กลัว กี่โมงแล้ว8 โมงแล้วโอเคผมว่าไม่น่ามีแล้วนะไป เราปิดไฟข้างนอกเลยครับ ประหยัดไฟนะ วันนี้ผีเยอะมากเลยนะ เออ ไอชีวิตอยู่ยังไงเนี่ยเจอกับผี เอามาตอนเช้าเป็นเวลา9 โมงกว่าๆเราก็ น้ำหมดโอเคเราก็ทำการแบบรดน้ำกันต่อเลยนะน้องๆน้องๆไปต้องกลัวนะเกมผีเดี๋ยวพี่พีไม่เคยทำให้น้องๆกลัว เดี๋ยวน้ำอยู่ไหน <laughs> ไม่เคยทำให้น้องๆกลัวอยู่แล้วนี่ เป็นไงฮะน้องๆเกมผีเนี่ยเป็นเกมน่ารักนะไม่ได้น่ากลัวนะครับอย่าไปกลัวนะ อยู่กับพี่พีจะปลอดภัยครับผม ปลอดภัยทุกอย่างครับ ปลอดภัยจริงๆนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ทำเป็นยืนทำเป็นยืนอุ้ยหมาหมาอุ้ยเราเจอหมาคุณดู เฮ้ยได้เราต้องช่วยน้องหมา โอเคโอเคน้องช่วยน้องหมาเฮ้ย เราต้องช่วยน้องหมา น้องหมาน้องหมา คืออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมผมช่วยน้องหมาไม่ได้อ่ะคนดู เฮ้ยน้องหมาเฮ้ยผมช่วยน้องหมาไม่ได้คนดู โอ้โหเอ้ยอย่างโอ้เหมือนมันมาใกล้ๆผมขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เฮ้ยผมช่วยหมาไม่ได้คนดูโอเคโอ้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้ว อุ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงติดบ้านติดบ้าน โอ้ยขนลุกโว้ย ไม่เอาแล้ว ไม่ หมาผมอะ น้องหมาไปไหนแล้ววะเอ้ยเมื่อกี้มันยังอยู่นี่เลย โอ้สวยแล้วว่ะหมาหาย หมาหายอ่ะคนดูโอ้จบเลยจบเลยอุ้ยนี่อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของแบบลัทธิอะไรบางอย่างนะ แต่ไม่ต้องกลัวรอบนี้แบบเรา ขอโทษจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจะกลัวนะคนดู <laughs> รอบนี้เรารู้ว่าทางกลับบ้านเราอยู่ไหนนะง่ายมาก
A few moments later.
คือตอนนี้ผมพยายามจะหาบ้านหลังนึงอยู่ครับจาก part ที่แล้วที่ผมตัด part ไปนะ แต่ว่าคือเหมือนผีมันไม่ยอมให้ผมไปอ่ะ แล้วผมไม่น่าเปิดเสียงเกมมาอย่างดังเลยโคตรหลอนเลยผม entertain ไม่ถูกอ่ะมันหลอนแน่ โอเคผมเก็บไม้ เก็บไม้ครับผม รู้อะไรแหละเก็บไม้ <laughs> โอเคตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก้อนหิน แบบเอาพวกแบบตีหินใช่ไหมเออแบบไมค์คราฟอย่างเงี้ยมีไหมผมเริ่มหลงว่ะแต่ไม่เป็นไรเรารู้ว่าทางออกอยู่ไหนนะ คือตอนนี้ไม่รู้แล้วแหละมั่ว ไม่เราเจอคำถามได้ เฮ้ยคนดู เอาดีๆนะผมหลงอีกแล้วเหรอทางกลับบ้านเราไม่ได้ไปทางนี้ เรียบร้อยครับผมหลงครับคุณดู เฮ้ยนั่นไงอันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อไฟ ก็คือเราเก็บของได้ตรงนี้ ผมว่าอุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ยสวยแล้วเราต้องรีบกลับแล้วคุณดู เชื่อว่าทางนี้จะเป็นทางกลับบ้านของเรา เฮ้ยจอมันบั๊กหรือมันอะไรเนี่ยทำไมมันมืดจังไง เอาจริงๆนะป่ามันเหมือนกันไปหมดเลยเว้ยไอ้คำนี้เนี่ยไม่เกินจริงเลย โอเคผมโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้นใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ยเจอ เราเจอทางกลับบ้านแล้วคนดูนี่เป็นเวลากี่โมง วะ โอ้โอ้ โอ้โหถึงบ้านแล้วคนดูโอ้ยโคตรหลอนเลยเปิดไฟเลยเรียบร้อยตอนนี้ผมตักน้ำมาได้เพิ่มนะ ผลประกอบการตอนนี้ก็คือเรามีน้ำใช้แบบ ไม่มีวันหมดไง โอเคเราลดน้ำก่อน แล้ว อุ้ย3 ทุ่ม เออว่ะผมได้ไม้มาเต็มเลยนะแล้วผมจะลองตอนเช้าเนี่ยผมจะลองคราฟเป็นตัวโต๊ะคราฟดูนะครับ